เตกิล่า ถ้าไดคิรีเมื่อกี้ base มันเป็นรัมนะครับอ่ะเตกิล่าเพราะฉะนั้นสามแก้วเนี่ย เราใช้เตกิล่าหมดเลย เพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัว Golden Margarita เนี่ย ถ้าในบาร์เรามีเหล้าเตกิล่าที่เป็นสีทองอ่ะ gold สี Gold Margarita เราใช้ตัวนั้นอ่ะมันสีมันจะสวย นะแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ไว้เนี่ยครับ
หาไม่ได้อ่ะ
นะ
โก
หนึ่งออนหนึ่งออนเท่ากันหมด นะครับ พวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ triple sec นะ สำหรับตัวที่เป็นคลาสสิก เราใช้ตัว นะ triple sec นะเพราะตัวนี้ orange white ใช่ไหม white Curaçao สิบห้านะครับ ตัวที่สองเนี่ยผมทำเป็น golden golden เนี่ยคุณก็ใช้อะไรครับ รสส้มก็คือ orange Curaçao ใช่ไหมเราก็ใช้ตัว orange ใส่ลงไปอันนี้จะเป็นสีทอง อีกตัวหนึ่งเป็น blue Margarita กลิ่นส้มมีตัวหนึ่งก็คือ blue Curaçao เพราะส้มเนี่ยมันจะมีสามสีใช่ไหม white
White orange แล้วก็
orange แล้วก็ blue รสชาติเดียวกันต่างกันที่สี นี่แหละประโยชน์ว่าทำไมเนี่ยไอไอตัวตระกูลส้มอะ Curaçao มันทำไมต้องมีสามสี เพื่อประโยชน์ในการทำค็อกเทลให้สีสันมันต่างกันแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหม เปลี่ยนแค่ liqueur แต่ทั้งทุกไม่ว่าจะเป็นขาวไอ้ white หรือเป็น gold อ่าเป็นเป็น orange หรือเป็น blue รสชาติเดียวกัน ต่างกันที่สี เสร็จแล้วส่วนผสมต่อมาก็คือ น้ำมะนาวหนึ่งนะเห็นไหมครับน้ำมะนาวเหมือนกันหมดเหมือนกับสูตรไดคิรีทุกอย่าง ต่างกันที่เหล้ารัมกับ เตกิล่าเหล้า base แค่นั้นเองนะครับ อย่างอื่นเหมือนกันเลยนะครับ เท่ากันนะครับ ต่อมาก็คือ น้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อมเนี่ยก็ให้น้อยกว่านิดนึงนะครับ นี่ก็หนึ่งหนึ่งนะครับแต่ผมจะให้เปรี้ยวนำหน่อยก็ไม่ต้องเต็มมาก ครับ เสร็จแล้วนะครับตัวส้มเนี่ยถ้าอยากคุณอยากให้มันสีมันสวยนะครับ เพราะมันส้มเนี่ยคุณก็ช่วยด้วย น้ำส้มเนี่ยใส่ลงไปนิดนึงนะครับประมาณสักสามสี่เออ สิบห้าใส่ไปสิบห้ามิลลิลิตร เห็นไหมเนี่ยคือสิ่งที่ ที่เราต้องไปคิดต่อพอเรามีตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ ทำให้สีมันสวยงามยังไงก็เหมือนเดิมนะถ้าเราต้องการให้เชคออกมาแล้วเนี่ยมี ฟองสวยงามก็นิดหน่อย ไม่ได้เยอะนะครับใส่ไปทุกทุกครั้งอ่ะไม่ได้ใส่เยอะเลย นะใส่ไปแค่หยดดึงนิดนึง หรือถ้าใครเช็คดีแล้วนะครับเช็คเก่งแล้วเนี่ย ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ได้ผิดนะครับแต่ถ้าใส่คือทำให้เครื่องดื่มเนี่ย สีสวย มันนวลขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นส่วนผสมหลักของ ค็อกเทลนะครับไอ้พวกไข่ขาวเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่คิดว่าเป็น recipe นะ ไม่ได้อยู่ใน recipe ส่วนประกอบหลัก เสร็จแล้วก็ ใช่นะ กลัวมันเขย่าไม่ค่อยเท่ากัน เพราะมันเวลาล้างเนี่ยสลับกันทุกทีนะครับ ให้มันเป็นเกล็ดนิดนึงเวลาเรารินออกมานะครับ อันนี้คือตัวคลาสสิกนะครับ เมื่อพอเรารินเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ลอยอยู่ข้างบนนะครับ เห็นไหมมันมีเกล็ดเล็กๆเนี่ยลอยอยู่เป็นเกล็ดเลยนะครับคือเครื่องดื่มมันเย็นจัด เห็นไหมสีทอง Golden Margarita Blue Margarita อ่า สีขาวก็คือตัวคลาสสิกคือต้นตำรับนะครับ แล้วก็มา Golden Margarita แล้วก็ Blue Margarita นี่แค่มะนาวอย่างเดียวก็พอนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Fruit Margarita นะครับ <coughs> ปั่น เนี่ย